Ignite นะคะคือการนำเสนอ PowerPoint นะคะ ยี่สิบ สไลด์ ภายในเวลา ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ
กราบนมัสการอาจารย์แล้วก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ พวกเรานะคะจากโรงเรียนสว่างอารมณ์วิทยาคมนะคะทำโครงงานเรื่องรณรงค์รักนวลสงวนตัวทำความดีถวายพระเจ้าอยู่หัวด้วยจิตอาสานะคะ โดยกลุ่มของพวกเรานะคะมีชื่อว่ากลุ่มชมรมวัยใสใส่ใจความดีนะคะ จากปัญหาที่เราพบเห็นในปัจจุบันนะคะก็คือวัยรุ่นไทยนะคะสมัยนี้ไม่รู้จักการรักนวลสงวนตัวนะคะ ไม่เหมือนกับสมัยก่อนเห็นไหมคะรูปอย่างสมัยนี้นุ่งสั้นโชว์วิวตลอดไม่รู้จะเช็คเรตติ้งกันไปถึงไหนนะคะ ก็ผลที่ตามมานะคะจากที่การไม่รักนวลสงวนตัวของเขาเนี่ยเห็นไหมคะ เกิดการล่วงละเมิดทางเพศข่มขืน แล้วผลที่ตามมาเนี่ยอาจจะเป็นการท้องโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็เสียใจที่แบบตัวเองเสียความบริสุทธิ์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งวุฒิภาวะของบางคนเนี่ยนะคะอาจจะยังไม่พอทำให้การความคิดในการแก้ปัญหาของแต่ละคนเนี่ยอาจจะคิดแก้ปัญหาไปในทางที่ผิดนะคะ บ้างก็อาจจะฆ่าตัวตาย หรือบ้างก็ทำใจไม่ได้แล้วฉันมีลูกไม่ได้ฉันเลี้ยงไม่ไหว ก็ไปทำแท้ง ซึ่งเด็กที่ถูกทำแท้งไปเนี่ยแทนที่เขาจะได้มีอนาคตที่สดใสนะคะ ได้ได้เรียนได้ได้เติบโตขึ้นมาทำความดีนะคะ แต่เนื่องจากความไม่พร้อมของพ่อและแม่ของเขาเนี่ยทำให้เขาต้องจบชีวิตลงไปนะคะ แตกต่างจากเด็กพวกนี้เห็นไหมคะ ใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มของพวกเขาสื่อให้เห็นว่าเขากำลังมีความสุข นั่นก็คือเขาเกิดมาจากความรักของครอบครัว เกิดมาจากความอบอุ่นของพ่อแม่ที่มอบให้เขา และเด็กพวกนี้นะคะก็เปรียบเสมือนแสงสว่างนะคะ ที่พร้อมที่จะส่งต่อความสว่างไปให้กับคนอีกหลายๆคนนะคะ เพราะว่าเขาได้รับความอบอุ่นแล้ว เขาก็พร้อมที่จะส่งต่อความอบอุ่นไปให้บุคคลที่อยู่รอบข้างตัวเขานะคะ ซึ่งกิจกรรมที่เราได้ทำนะคะ เราจะทำกับน้องๆ กลุ่มเป้าหมายในโรงเรียนของเราทั้งหมด หกสิบเจ็ด คนนะคะ ซึ่งมีทั้งนักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะคะ ค่ะ ก็เราเอ่อกลอนประจำโครงงานของเราด้วยก็คือ อันตัวนางสตรีไทยสมัยนี้ ดูให้ดีควรเลือกก่อนคบหา อายุน้อยคอยก่อนดูเวลา เดี๋ยวน้ำตาจะไหลนองต้องระทมสำหรับกิจกรรมเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ โดยขั้นแรกเนี่ยเราจะลงไปให้ ความรู้กับเขาก่อนนะคะ ขั้นที่สองเนี่ยเราก็จะมาช่วยกันป้องกันหาวิธีป้องกันให้กับน้องๆ ส่วนขั้นที่สามเนี่ยเราก็จะลงเข้าจะลงจะลงไปแก้ไขปัญหาให้กับน้องๆนะคะ นี่ก็คือกิจกรรมให้ความรู้นะคะ เราจะเอาพุทธสุภาษิตคำตอนสอนคำเตือนสอนใจต่างๆ ที่เกี่ยวกับการรักนวลสงวนตัวเนี่ยไปแปะไว้ตามต้นไม้ตามห้องน้ำของโรงเรียนนะคะ แล้วเรายังมี ความมุมานะที่จะทำให้น้องๆเนี่ย ได้ทำความดีร่วมกับครอบครัวด้วยนะคะ ไปวัดนั่งสวดมนต์ด้วยกัน ก็ฟังธรรมปฐมพุทธเทศนาที่ ขออภัยที่พระอาจารย์มาให้ความรู้นะคะ เป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิต ให้เขาก้าวเดิน ดำเนินชีวิตไปอย่างมีสตินะคะ ค่ะก็และยังมี คุณหมอนะคะ พยาบาลจากโรงพยาบาลนะคะ ที่มีความรู้ด้านนี้โดยตรงนะคะ ด้านเรื่องของวัยรุ่นนะคะ มาให้ความรู้กับน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ การรู้จักปฏิเสธ การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะคะ แล้วก็ภาพกิจกรรมนี้นะคะ จะเป็นภาพกิจกรรมที่เราลงไปแก้ไขปัญหานะคะ โดยเราจะทำกิจกรรมกับครอบครัวของน้องๆนักเรียนกลุ่มเสี่ยงของเราเนี่ยนะคะ คือ เราจะ ไป เชื่อมสายสัมพันธ์ในครอบครัวให้กับน้องๆนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่ เวลาที่น้องๆมีปัญหาเนี่ยจะได้กล้าเปิดใจคุยกันกับคุณพ่อคุณแม่ ทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยดีขึ้น และองค์การรักนวลสงวนตัวของเราเนี่ยยังได้สื่อสารความดีต่อไปกับโรงเรียนขยายโอกาสในเขตอำเภอของเราอีกด้วย เพื่อที่จะให้น้องๆในโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยได้มีความรู้เรื่องโครงการรักนวลสงวนตัวและได้ทำความดีต่อไปนะคะ เพื่อที่เขาจะ ได้ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคม แล้วก็ประเทศชาติต่อไปนะคะ จะได้มีอนาคตที่ดีนะคะ ทั้งอนาคตทางด้านครอบครัวการทำงานนะคะ ไม่ คือไม่กลับมาสร้างปัญหาให้สังคมอีกครั้งนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ หลังจากที่เขาเคยเป็นบัวใต้ตม ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครต้องการ แต่เมื่อเขาได้รับปุ๋ยหรือได้รับความรู้เข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็จะงอกงามออกมาเบ่งบานเป็นบัวที่งดงาม ให้คนอื่นได้เชยชม